อืมกระเทียมค่ะ ดูเขาเอามาขาย หัวเล็กๆเองค่ะ น่ารักมากเลย อืม อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ช่วงนี้กระเทียมเยอะค่ะ เดี๋ยวจะมาดองกระเทียม ดูเขาเอามาขายนะคะ อืม ใจกระเทียมเนี่ยค่ะ กระเทียม อืม ถูกใจมากเลย น่ารักอ่ะ ซื้อไปชิมหน่อยนะ เดี๋ยวซื้อสักอันค่ะ โอเคเดี๋ยวซื้อสักอันหนึ่ง นี่นะคะ กระเทียมของญี่ปุ่นของแท้นะคะ เนี่ย ราคาหัว หัวใหญ่มากเลย
いらっしゃいませ、こんにちは。ご来店中のお客様に本日のお買い得商品のご案内を申し上げます。
กระเทียมสดนะคะอันนี้ ออกใหม่ๆเลย
本日、店内におきまして芝山祭り開催中です。テニスコーナーにおきましては、
ค่ะ กระเทียมที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีกินของคนญี่ปุ่นนะคะ วันนี้พี่ไม่เอาไปดองนะคะ นะ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็จะล้างทำความสะอาด เดี๋ยวมาดูวิธีกินกันเนาะ คนญี่ปุ่นเขากินแบบไหนนะคะ กระเทียมน่ารักน่ารัก ก็เอามาล้างทำความสะอาดสักสองสามน้ำเนาะ น่ารักจ้ะ อืม ค่ะ ล้างแล้วเดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำนะคะ พอแล้วค่ะ เขาไม่ค่อยได้เปื้อนอะไรเนาะ ค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ อืม ซับน้ำให้สะเด็ดนะคะ ให้สะเด็ดน้ำเนาะ นี่นะคะ เท่านิ้วก้อยเองค่ะ เนี่ย เนี่ย กระเทียมเนี่ยค่ะ เท่านิ้วก้อยนะคะ ขนาดเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เล็กกว่านิ้วก้อยด้วย กระทัดรัดเลย กระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ นี่นะคะ เขาจะทานกับมิโซะนะคะ ถ้าใครเคยทานอาหารญี่ปุ่นก็จะรู้ว่า มิโซะ ซุปมิโซะ คือใช้มิโซะเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ นี่นะคะ พอดีวันนี้หยุดก็เลยเออทานกระเทียมได้เนาะ เหม็นปากก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันหยุดนี่นะคะ ก็จะแต้มงี้แล้วก็ทานเลย อืม อืม ก็เผ็ดเผ็ด เผ็ดกระเทียมนะคะ แต่มันมีมิโซะเนี่ย มาตัดรสชาตินะคะ มันก็เลยทานได้นะคะ แล้วก็กระเทียมก็ หัวไม่ใหญ่เกินนะคะ ถ้าหัวใหญ่เกินมันก็จะรสชาติจัดจ้านเกินเนาะ พี่ว่าเป็นทางเลือกให้เกษตรกรคนที่ปลูกกระเทียมขายนะคะ เนี่ย ลองทำแบบนี้แบบของคนญี่ปุ่นดูนะคะ ทานกระเทียมสดนะคะ นี่ค่ะ มิโซะเนี่ย หาซื้อได้ตามซุปเปอร์ตามแมคโครเมืองไทยนะคะ ก็มิโซะที่เนี่ยเนี่ย เป็นจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เป็นกล่องเป็นถุงอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ มิโซะเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ ที่เขาใช้ทำมิโซะทำซุปดื่มนะคะ นี่เลย อืม ทานวันหยุดนะคะ อร่อย แล้วมิโซะมันรสชาติเป็นถั่วนะคะ มันตัดกับความเผ็ดเนาะอืม มันอร่อยเพราะมิโซะนี่แหละ อืม จริงๆ มันเลยทำให้เราทานกระเทียมนี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าทานดิบๆเฉยๆ บางคนอาจจะทานยากเนาะ อืม เนี่ย เนี่ยนะคะ ลองปลูกแบบนี้นะคะ ทำเป็นทางเลือกเนาะ ใส่ถุงแพ็คไว้นะคะ เนี่ยมิโซะเนี่ยขายในห้างเยอะแยะเลยค่ะ ทานง่ายด้วย เป็นกับแกล้มเหล้านะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะกับแกล้มเหล้าก็จะประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ อืม กับเบียร์กระป๋องหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องไป อ่า ทำอะไรที่ยุ่งยากเนาะ อืม ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ตุ๊กนะคะ